สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาที่หลังร้านนะคะเพื่อน วันนี้ก็จะมาดูว่า ผักหลังร้านเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่ อันนี้เราก็ได้โรย เมล็ดผักบุ้งลงไปนะคะเพื่อน อันนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ แต่ แต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้แช่ เมล็ดผักบุ้งนะคะเพื่อน ก็คือการงอกก็คือเขาก็ยังงอกไม่พร้อมกันนะคะ นี่ เราไม่ได้แช่ผักบุ้งนะคะ เขาก็ เจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมนะคะเพื่อน หอมแดงนะคะ อันนี้เราเพิ่งลงนะคะเพื่อนแล้วเขาก็เจอฝนนะคะเพื่อน ไม่รู้ว่าเขาจะงอกหรือเปล่านะคะแต่เราก็สังเกตดูว่าเขาก็มีตุ่มๆขึ้นมานะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น ใบบัวบกที่เราลงไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพรานะคะ วันนั้นเราได้เอามาลงกระถางหนึ่งนะคะ เขาก็เหมือนว่ามีแมลงมากินนะคะไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะกินเขากุดเลยนะคะ ทีนี้เราก็ได้ เราก็ได้แยกเขามา มาใหม่นะคะเพื่อน สามกระถางนะคะรอบนี้ รอบที่แล้วเราลงกระถางเดียวแมลงกินหมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ก็เดี๋ยวนี้เรา โทษทีนะคะเดี๋ยวรอบนี้เราก็จะคอยดูว่าจะมีตัวอะไรมากินใบกะเพราหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกระชายนะคะ กระชายที่เราเอาลงกระถางไว้วันนั้นนะคะที่เราทำคลิปนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นผักบุ้งเหมือนกันนะคะ ผักบุ้งที่เราโรยไว้ ถ้าเราไม่ได้แช่นี่ก็คือการเจริญเติบโตคือ ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อน อืม อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายของเรานะคะที่หลังร้าน ที่หน้าร้านเราก็ออกดอกแล้วนะคะเราได้แยกจากกระถางนี้ไปนะคะ อันนี้ไดโนเคลของเราก็สวยงามนะคะแตกแขนงสวยงาม อยู่ในกระถางนะคะเพื่อนแล้วก็วางไว้ใน ในหม้อนะคะ อันนี้ก็เป็นผักเป็ดนะคะ พอได้น้ำฝนเข้าไปก็เขียวเลยนะคะเพื่อน ที่หลังร้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นผักโขมนะคะ เป็น อันนี้เป็นผักโขมที่เราไม่ได้เพาะเมล็ดนะคะ เขามากับ เขามากับดินนะคะเพื่อน ดินเพาะนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้นะคะเพื่อน เราก็ยังไม่เคยกินนะคะ ผักโขมไทย เราเคยแต่เราสั่งเมล็ดมาแล้วเราก็มาปลูก แล้วเราก็ขยายเมล็ดของผักโขมที่ผักโขมเขียวกับผักโขมแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นขนุนนะคะเพื่อน นี้เราก็ลงไว้ร่วมๆปีแล้วนะคะเพื่อน นี่ อันนี้เราก็เอาไม้มา เอาท่อมาค้ำไว้ไม่ให้เขาโยกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนกิ่งที่เขาตัด ตัด อะไรนะ ตัดต่อกิ่งมานะคะเพื่อน เป็นกิ่งตอนนะคะ เราก็เรียกไม่ถูกนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ วันนั้นก็คือว่าใบใบแห้งๆอย่างนี้นะคะ เราก็สังเกตแล้วว่าเราน่าจะใส่น้ำหมักเศษอาหารเยอะไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราเพิ่งแยกมาจากหน้าร้านนะคะ แยกมาจากข้างร้านนะคะ ข้างร้านลาบนะคะเพื่อน แล้วก็ย้าย ย้ายออกมานะคะ ส่วนที่ไหนเรา ส่วนที่เราย้ายได้เราก็ย้ายก่อนนะคะเพื่อน อันไหนที่ว่าเรายังไม่ได้ย้ายเราก็ปล่อยไว้ก่อน แล้วก็ทยอยไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักโขมแดงนะคะเพื่อน เป็นผักโขมแดงที่เราโรยเมล็ดมาจากหน้าร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นสาระแหน่นะคะ ที่เราย้ายมาจากข้างร้านนะคะ ข้างร้านลาบ ที่อยู่ในวงล้อนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นเปลือกไข่ที่เราตากไว้นะคะ เพื่อว่าเราเอาไว้เป็น เป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะเพื่อน นี่ตะไคร้ของเรา อันนี้ก็เป็นขมิ้นขาวนะคะเพื่อนๆอยู่ข้างล่างนะคะ ขมิ้นขาว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะแยกขมิ้นขาวใส่กระถางนะคะเพื่อน อร่อยมากเลยนะคะ กินกับลาบ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นยอดมะรุมนะคะ ที่เราปลูกไว้กินยอดนะคะเพื่อน ที่หลังร้านเราก็มีสองต้นนะคะ อันนี้เราไม่ได้โรยเมล็ดนะคะเพื่อน อันนี้เราซื้อต้นเข้ามานะคะ ต้นละสิบห้าบาท แล้วเราก็เอามาใส่กระถางนะคะ นี่ ต้นมะรุมกินยอดเราจะอยู่ในกระถางนะคะ สองต้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะนาวนะคะเพื่อน หนอนก็เริ่มมาแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยตัวหนอน เริ่มมาละ อันนี้ก็เป็นต้นมันปูนะคะ ที่เราได้กินตลอดนะคะเพื่อน ต้นมันปู อันนี้ก็เป็นน้ำหมักที่เราทำไว้นะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็มีทั้ง กะปิ มีทั้ง น้ำหมักข้าวสารนะคะ น้ำหมักขี้วัวนะคะเพื่อน แล้วก็ทำไว้นะคะ เอาไว้รดผักของเรา อันนี้ก็เป็นต้นผงชูรสนะคะ หรือต้นผักชายาที่เราเอามาปักชำกันวันนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักของเรานะคะ ปุ๋ยหมัก ที่อยู่ในตะกร้านี่เป็นเศษ เศษผักเศษผลไม้นะคะ นี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนก็ เอา ผักที่หลังบ้านมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เขาก็ยังไม่ค่อยโตนะคะเพื่อน มีเพื่อนบางคนเขาคอมเมนต์มาว่า ทำไมไม่ทำ ไม่ทำคลิปวิธีปลูกให้ดูนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะคะว่า ว่าเวลาเรา เราลงคลิปอะเราจะ กำหนดเวลาไม่ได้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราขายของอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่มีเวลาที่ว่าจะมาเตรียม เตรียมดิน เตรียมคลิป เตรียมอะไรอย่างนี้นะคะ พอเรามีดินของเรา เราก็ใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางแล้วเราก็ ปลูกเลยนะคะ บางทีเราก็ไม่มีจริงๆนะคะ ไม่มีเวลาจริงๆนะคะเพื่อน ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อน คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ อ่า แต่บางคนเพื่อนก็บางคนเพื่อนเพื่อนก็เข้าใจนะคะ ว่าเวลาของเราเวลาที่ว่าเราจะมานั่งทำคลิปปลูกผักเนี่ย เราจะต้องใช้เวลานานนะคะเพื่อน แล้วเรา เวลาเราออกมาถ่ายคลิปวิดีโอที่หลังร้านอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้คุณยายอะขายของให้นะคะเพื่อน ก็สงสารยายนะคะ เขาก็แก่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็อยากทำคลิปโชว์เพื่อนๆนะคะ ก็อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ก็เป็นความภูมิใจของเรานะคะ ที่ แม่ค้าเราก็สามารถปลูกผักกินเองได้ ก็อยากมีคลิป ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ วันนี้ก็เอาผัก ผักที่หลังร้านมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ